สวัสดีค่ะ นับเป็นข่าวดีของราชวงศ์กัมพูชาที่มีเจ้าหญิงทรงสละโสดต้อนรับวาเลนไทน์สำหรับนักองค์เจ้ากษัตรีหรือหม่อมเจ้านโรดมรัศมีโปนิตา พระธิดาในสมเด็จราชบุตรี พระอนุโชนโรดม อรุณรัศมี ส่งเข้าพระราชพิธีเสกสมรสกับมักซิมิเลียโน บัตตาเลียชาวสเปน โดยพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดม สีหมุนี และสมเด็จพระมหากษัตรีนโรดมมุนีนาถ สีหนุ พระวรราชมารดา ทรงเป็นประธานประกอบพิธี ณ พระที่นั่งเทวาวินิจฉัย ในพระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคล กรุงพนมเปญ